สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 17 เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เล่ามาวางแนวทางต่องวดค่ะสำหรับแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมงวดที่ผ่านมาเนี่ยปู่เราโทรมาบอกเบิ่งแล้วรวย 7227 นะคะ ซึ่งเป็นงวดแรกที่ปู่เราโทรมานะคะ หลังจากที่แอดบริโทรหาปู่หลายงวดนะคะบัดนี้แนวทางของปู่เราเข้าหลายงวดเราก็เลยคิดพ้อเบิ่งแล้วรวยเราก็เลยโทรมาหาสันนี่พ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่เราก็เลยเข้าอีหลีสำหรับงวดแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้ได้มาแล้วนะคะ ของแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีนะคะ
ย่างนี่เพิ่นว่า
สวัสดีนะคะปู่
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ค่ะ ว่าจังไหนนะคะปู่
อันเพิ่นมาเมื่อคืนเนาะเพิ่นว่าไปกรีดยางคือบ่กรีดมันแล้วเพิ่นว่านะ
ค่ะ
กรีดยางไหนเพิ่นว่ากรีดแท้ยางน้อยๆนี่กรีดยางนั่นก็แล้วตัววะ
ค่ะ
ยางเจ้าจักต้นวะ320วะ
อืม
บ่แม่นดอกจะมาตัวเพิ่นว่า ยางเจ้า400ครัวพุ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้มันกลัวที่แน่นอวะเนี่ยวะ แต่ว่าเฮ้ยมันมาบังอีกให้มันจะได้ ว่าย่างมัน320ต้นเท่านั้นได้วะเจ็ดอยู่นี่วะบ่แม่นเจ้าจะมาตัวเพิ่นว่าผู้หญิงผู้เก่าหั่นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ผู้หญิง
มาเพิ่นว่าห่วย
ผู้เก่าผู้ที่เคยมาหาปู่แตะกอนพุ่นติค่ะปู่ที่อยู่ในสวนยาง
แม่น อันแหละที่มาบอกให้มามันบังหั่นมันบอกเลขที่แหลกไปสื่อของ19 บาทมันบังนะหั่น
ค่ะ
เห็นบอกลงมามันก็นำมาเป็นงูมาหา
ค่ะ
มันที่โปยังว่าอยู่เลขเนี่ยมัน แล้วมันบังบ่มันให้เป็นปริศนาบ่กับแม่นอีหลี
ค่ะ
ที่แรกโปกับมันใจว่าเป็นงูเหลือมเนาะจะได้ไปสัตว์ออกเป็นงูเห่าเอ้ากับโปก็บอกเด้ พอเลขตัวหนึ่งมา3272นั่นเลขสัตว์
ค่ะ
แต่ทำว่าเขาเลยเนาะ
ค่ะปู่
มันเขาตัว3272มันออก 27 เลขเต่าเลขเต่าปูพอบ่มากบาเนี่ยเลขเต่ามันช่วยเลยบ่เอานะ
แม่นค่ะเขานะคะปู่ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนเพิ่นว่า กรีดยางเพิ่นว่า ไปกรีดยางยางจะมีต้น
ค่ะ
มี320บ่แม่นเพิ่นว่า
อืม
ห่วย บ่แม่นจังได๋ปลูกเองกรีดเองนี่วะ บ่แม่นย่างเจ้า400กว่ามาจักมันกลัวหลายปานใดจะว่าก็แปลกอยู่
ปู่ อืม
มันว่า400กว่า4เก่าบ่คือจังใดมันว่า 400 กว่า
400 กว่ากว่าเท่าใดบัดนี้ค่ะ
หันแล้ว มันว่า400กว่าว่า400กว่าก็มันแต่4เก่านั่นแหละเกิดอยู่
อืมปู่ว่า 49ติคะ
นี่มันโง่มาบ่โง่มานำหลังบ่4เก่าไหม
โอ้เอา49ไว้นำเนาะค่ะปู่
โอ้ยก็4เก่าแล้วโหลด
49แล้วก็320ติค่ะปู่
แม่น
อืมค่ะ
ของปู่ว่ายังยาง320เท่านั้นได้วะบ่แม่นมันวะ
ค่ะ
ย่างเจ้าว่ามัน320มันวะ400กว่ามันจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกบ้านเจ้าว่า400กว่ามันแนวได้กลัววะ
ค่ะ
ฉันว่า400กว่าก็มันจะ4เก่าเท่านั้นแหละวะ
อืมกลัวเนาะ
แล้วที่4 0เก่าบ่ที่ จังไดก็บ่ฮู้แล้ว
ค่ะ
มันสิออกอยู่บ่0เก่าก็ออก0เก่าก็ออกอายุปู่ท่านแล้วเว้ย ออกพศเกิดได้เนาะแต่ว่ามันหาประจำได้0เก่านี่
ไว้มันออกดีอยู่เด้อค่ะปู่09
ว้าย0เก่านี่พศปู่เกิดนี่ออกดูแต่เด้อ0เก่า
ค่ะ
มันว่า400กว่าแต่ว่ามันนั่งคืดเดี๋ยวบางเช้าก็นั่งคืดมันจึงได้ว่า400กว่าวะ
ค่ะ
ของบอกมันแต่ว่ามันเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
ผู้หญิงผู้เก่ามาแล้ว
ค่ะ
มาถามย่างเจ้าจักต้นเพิ่นว่าย่าง320วะ บ่แม่นเพิ่นว่า ย่างเจ้าบ่ได้เว้า320มา มัน400กว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ๊ะว่า400กว่า400กว่าสี่เก่าบ่ว่าก็นั่งคิดจังพี่หน้านะก็บ่ได้แปลเป็นตีเป็นกะตีเอาโลดนะ
ค่ะ
เพราะเขาหายคำนั่นนะ
จ้าปู่
ที่ว่าหายต่อวิกก็แม่นนะ
ค่ะ
หอยมันจนหายเนาะถือเลขจะได้ถือไปมันถือว่าแต่ ไอ้ถือจะได้ว่าคือของว่าหนึ่งเก่ากับสองเก่าเนาะก็ลำตัว
<laughs> หาซื้อแต่สองตัวนี้แล้วบัดนี้ค่ะปู่
แม่นได้ลอตเตอรี่4ใบเอาหมด บดถือคำ
ค่ะ
หาทางมันวะบ่ถืองวดน้ำสิได้ตัววะ
ค่ะ
เขาให้อยู่แต่ว่าพวกเขาบ่เป็นนะ
ค่ะ
ให้คิดว่ามันเป็นงูเห่างูจงอันนี้นะงูเหลือมเนาะมา อันที่ว่าปูบอกว่าปูตีข้อขาดส่งมาเป็นงูเห่าหัวหน้ายกจ้องเพอ
ค่ะ
งูจงอาง งูจงอางมันตีเป็นงูเห่าอยู่แล้วนะ
ค่ะ
กับปูก็บอกด้วยว่า3272แม่นบ่
แม่นค่ะปู่
แต่ว่าเอ๊ะว่าเฮ้ยมันบังบ่กันยังวะ มาบายมาก็ว่าเลยออก27ว่าโอ้ยตายเลยกูบัดนี้วะ
<laughs>
ก็เจอแต่สองเก่าวะ
ค่ะปู่
โอ้ยที่ได้ขนาดนี้วะมันบังผักบังแหนมบ่จะให้ได้นำบ่วะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคันผู้พี่หน้าเป็นผู้เบิ่งเป็นบ่เลขหาหู้เท่านั้นกัน ไผสื่อบ่ถือก็เงึดนะ
ค่ะปู่
ปูนี่สิเงิดหน้าเลขหาหู้แน่นอนปูปล่อยไป
แม่นค่ะปู่
19 3 2 4 2 2 6 9
ค่ะ
ถือแน่หันกันบ่ถือโอ้ย บ่จักสิว่าเลยเว้ย
ค่ะปู่
แต่ว่าเมื่อคืนมันมาจังไดนี่มันมาถามว่าอยากกรีดยางจักต้นว่า300เท่าวะ
ค่ะ
บ่แม่นมันว่า400กว่าพุ่นมันว่า
ค่ะ
โอ้ย400กว่าเฮ้ยมันสิเป็น4เก่าบ่เฮ้ยจังได๋เฮ้ย40เก่าบ่อันน่าความหมาย
ค่ะปู่
แต่ว่าก็กันไว้ก็ดีแหละ0เก่านี่
ค่ะปู่
แต่ว่าที่แน่ๆมันเว้าแน่ปูคิดว่า4เก่าเด้
จ้ะ
นี่แหละคันมันสิเป็นได
ค่ะ
แต่ลองเอาไปเบิ่งไปออกไปให้เขาเบิ่งให้เขาพิจารณาเบิ่งหน้าเสือมันมีสูงมาเพราะว่าตามที่จริงเลขปูปล่อยไปนี่ย่างกีฬาตรง6หมวดนะจังสิผ่าน
ค่ะปู่
แม่นอยู่บ่เนี่ย
แม่นค่ะ
เห็นบอกปล่อยไปเผื่อเพิ่นก็เขาปรับเลย
ค่ะปู่
แต่ว่าปูถามเหมือนนั้นนี่ว่าโอ้ยโทรหาจะได้กับบ่ติดว่าจะเขามาให้ นิมิตพันเนี่ยก็เลยปล่อยไปหน้าแล้วแต่บ้านแล้วไม่บุญของไผมันนะกับปูก็บอกแบบนี้
จ้า
กับผู้ใดเป็นก็คือได้นะ
จ้าปู่
แต่ว่ามันออกอีหลีบาทนี่
ค่ะ
7227เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
มันออก 27บ่
มันออก27ค่ะปู่227ค่ะ
แม่นนั่นเห็นบ่โอ้จังวะ
ค่ะ
แต่ว่างวดที่มานี่คือปล่อยต่อเนื่องนี่คือปล่อยต่องวดนี่ปล่อย เดือนนี่หันปูก็บ่ได้มั่นใจดอกแต่ว่าปูหัน เกิดว่าเฮ้ยมันสิมา มันมาเตือนสติบ่หันถึงได้ ของมันบอกว่าปูกรีดยางยางที่ต้นยาง300เท่าว่ามันว่าบ่แม่นมันเถียงเด้
ค่ะ
บ่แม่นยางเจ้า400กว่ามันว่ามันบ่ได้บอกจำนวนเด้อว่า400กว่าซื่อๆเอ๊ะ400กว่านั้นมัน4เก่าบ่วะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย40เก่าบ่40เก่าได้400กว่าเนาะ
ค่ะ
การแล้วก็ให้
<laughs> จ้าปู่
พี่น้อง ให้ทีมงานเอซี่เขาเบิ่นผู้เขาติดตามให้เขาเอาไปเสี่ยงเบิ่งวะ
ค่ะปู่
ท่านบ่แม่น0เก่าก็มัน4เก่านี่แหละ
ได้ค่ะปู่
อันแรกแต่ลองเขาไปเบิ่งวะผู้ใดมีโสมมีมันก็ให้เขาโสมดีนำอะไรวะ
จ้า
ดีแล้วคันเขาเอาเป็นวะเขาบ่เป็นก็ย่อมแล้วเว้ยเลขหาหู้เท่านั้นเนาะ
ค่ะปู่
<laughs> แต่ว่าเวลามันเขาได้เลขปูบอกไปเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เขาแบบต่อเนื่องได้หนีก็มาให้เมื่อคืนนี่จะว่าเอ๊ะมันเป็นได้หรือวะ
ค่ะ
เรากี่ย่างจักต้นไปวะ320บ่แม่นเพิ่นว่ามาเถียงกันเด็
<laughs>
ผู้หญิงเด็
ค่ะปู่
บ่ได้ว่าเถียงบ่แม่นย่างเจ้ามัน320วะ400กว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าของเขาหูเมื่อมาอีหยังว่า400กว่าว่ะ400กว่ามันสิตีเป็นแนวได้นี่แหล้วมันหายแบบปริศนานี่นะมัน
ค่ะ
แต่ว่าปูมันบ่จักสิแปลหายไปจากพี่น้องเขาก็สิบ่รู้จัก
ค่ะ
ปูก็จับให้ก็มีแต่49กับ09เท่านั้นแหละ
ปู ขอบคุณปูหลายๆนะคะปู
ถ้าแม่นว่า มันมาต้องอีกเดี๋ยวอันจังสิโทรบอกเด้อ
ได้ค่ะปู
เพราะว่านี่อัน ปูมันไปลงโค้งนะเมื่อคืนนี่ลงโค้งลงกลางโค้งนะฝั่งลาวฝั่งไทยนะลงอยู่กลางโค้งเลย
ค่ะ
ลงไปเที่ยวเมื่อคืนนี่4 ทุ่มจะได้ขึ้นมาแต่ว่าคือเขานำมาบอกบ่วะ
อืม ค่ะปู
พอไปทวงอยู่หันหน้าทวงกับมันคนในพื้นที่เขาแหละว่าผู้หญิงนี่อยู่นี่วะเขาว่าเจ้าคือจักพอไงเขาว่า เฮ้ยข่อยนั่งอยู่นี่ก็หูวะ
ค่ะ
อะไรเขาอาจที่เสือก็บ่จักนะ
ค่ะปูขอบคุณปูค่ะ
แค่นี้เลยนะ
จ้าปูขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะปู
หวัดดีหวัดดี
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราอดีตปู่โขงเจียมเราก็มาตองวดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฝันตองวดเลยนะคะ เอาแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมมื้อนี้ค่ะได้มา320นะคะพี่น้องคะ320 409 320 409 49กับ09นะคะ49กับ09ก็มาจาก409นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางต่องวดจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพ่อพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยนะคะ หลังจากที่แนวทางของปู่เล่ากับเขามาหลายงวดนะคะบัดนี้ปู่อดีตปู่โขงเจียมเราก็เลยว่าโอ้ยโทรไปหาเบิ่งแล้วรวยกันหน้าว่าซั่นพ่อพี่น้องคะเพราะว่าแตะก่อนนี่ไอ้ก็เคยลงแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะเราก็เลยโทรมาก็เลยเข้าของเราอีหลีนะคะพี่น้องคะ2772นะคะพ่อพี่น้องคะ นี่นะคะคู่นี้นะคะ เอาสำหรับงวดวันที่2พฤษภาคมค่ะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียม นะคะพ่อพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพ่อพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะพี่น้องคะ เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่แวะได้คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ